เราก็ช่องวันวอนทูซีดิเช่นเคยนะคะเพลงนี้เนี่ยเราไปสรรหามาฟังนะคะเป็นเพลงที่เราไปเจอคลิปหนึ่งที่ตัวศิลปินเนี่ยเขาร้องในสตูดิโอเนาะแล้วเราก็แบบเฮ้ยชอบชอบเพลงของเขานะแล้วก็ชอบจังหวะหรือเทคนิคการร้องของเขาด้วยนะคะโอเคเพลงนี้มีชื่อว่าอพูลานะคะของเดียนาอายาดา นะคะเป็นศิลปินใหม่ใหม่นะแต่แบบเฮ้ต่เราชอบชอบอยากฟังนะอ่ะโอเคไปฟังกันเลยดีกว่านะ Boy, get back, get off my way. Oh, okay, okay, okay. I cannot even care about a dick Yeah, okay, okay, okay. Oh, that's it, that's lit, that's cool, that's it. Let's get that hit, let's quit, let's dip, let's go outside and flip that script. Oh, hold on, I flip that script. Oh. Cause now we popular. I cannot switch sites. I keep it real. They see we popular. I cannot go home cause we outside. We got it popping up. I cannot go go outside without them cameras flashing up. I cannot go go outside cause TMZ be flashing up. Why are we going back? Why are we going back and forth? Why are we going back? Why are we going back and forth? On oh, no way, there's no way home. On oh, no way. Back and forth all night, I cannot wait. If you gon' keep on going left and right, I cannot wait. I really thought you was my ride or die, but I cannot wait. If you gon' leave me hanging, I'm alright. Okay, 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 boy, get back, get out my way. Oh, okay, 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 I cannot even care about a dick. Yeah, okay. เฮ้ยเฮคูลมากๆเทคนิคการทำเพลงเขาคูลมากแล้วแบบจังหวะแบบทิ้งทิ้งช่องช่องร้องของเขาแบบเฮ้ยมันเท่อะเฮ้ยเราโชบจังหวะระทับใจ คือเราไปเจอมาก็อย่างที่พูดนะเราไปเจอมาด้วยความเมือเอือนแล้วเราเห็นเทคนิคการร้องเขาอก็เลยรู้สึกว่าชอบจังเพลงนี้มันมีมันมันเท่มันมีเทคนิคการร้องที่แบบเฟี้ยวอะ่ะเราชอบก็เลยมาตามฟังเพลงใน YouTube ของเขานะคะก็นั่นแหละเสพผลงานเขาได้นะคะเดยทีตัวออริจินอลช่องเพลงออริจินอลไว้ให้แล้วก็ตัวช่อง,ของเขา เพลงเขาจะทิ้งไว้ให้นะคะก็เป็นตามไปเสพของนผลงานของเขาได้นะคะก็นั่นแหละก็เท่านี้คบอยากก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่อีกทีหนา้าสวัสดีค่ะ